สวัสดีครับ คลิปที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับคลิปของร้านดาวเรืองดอกไม้ล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำครับเมล็ดสายพันธุ์ดีครับพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางนะครับ วันนี้ครับ ก็พอดีผมมีผู้ช่วยนะครับ ปกติก็เราก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตากันครับวันนี้ผมมีผู้ช่วยมาช่วยถ่ายให้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบ ของโรคโควิด สิบเก้า กับเกษตรกรนะครับ อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงเรื่องดาวเรืองอย่างเดียวนะครับเกษตรกรนี่วงกว้างครับทุกวันนี้ก็คือ ตกอยู่ใน เหมือนความลำบากนะครับเพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของ เกษตรกรเราค่อนข้างมากครับ เปรียบเทียบกับสวนดาวเรืองสวนนี้ครับ ลองซูมภาพไปไกลๆครับนี่คือ สวนดาวเรืองผมปลูกไว้หนึ่งหมื่น ประมาณหนึ่งหมื่นต้นนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าสวนนี้ มีผลกระทบกับโควิด สิบเก้า ครั้งแรกที่เขาเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะนะครับปรากฏว่า โรคโควิดได้กลับมารอบที่สองนะครับ มีแต่ข่าวว่า ตลาดขายดาวเรืองไม่ได้ครับราคาดาวเรืองตกต่ำ ไปถึงตลาดแล้วมีแต่คนถูกทอดทิ้งครับ ทุกคนที่เสพโซเชียลนะครับดูใน เฟซบุ๊ก อะไรต่างๆก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหมันท้อมากครับในการจะทำงานจะดำเนินชีวิตต่อไปของเกษตรกรนี่มันท้อ เกษตรกรส่วนใหญ่นะครับร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของประเทศไทยเราคือเป็นผู้มีรายได้ไม่ค่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนของเขานะครับ ถ้าเขาจะเดินก้าวหน้าเดินต่อไปนี่เขาก็ต้องลงทุนมหาศาล อาจจะลงทุนหลักหมื่นหลักสองหมื่นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเยอะครับสำหรับเขาแล้วเขาจะไปต่อ หรือเขาจะเลิกดี สุดท้ายเขาโทรศัพท์มาถามผมผมก็บอกว่า ถ้าเราได้ตกลงกันแล้วนะครับว่าผมจะมารับที่สวนนะครับซื้อเมล็ดดาวเรืองของเกษตรล่ำซำไป ไม่ต้องกลัวครับผมไม่มีวันทอดทิ้งเกษตรกรอย่างแน่นอนครับ ตอนที่ น้องเขาโทรหาผมนี่ก็เขาแทบจะไม่ได้บำรุงรักษาอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเขากลัวครับเรื่องทุนทรัพย์ การฉีดยาไปแล้วเกิด ถึงเวลาเขาออกดอกแล้วดอกราคาไม่ดีหรือว่าตกต่ำเขาทุนค่อนข้างน้อย ผมก็เลยเอาเดี๋ยวผมส่งตัวยาไปให้ ไปให้ฉีดเลย พอผมมาถึงสวนครับเขาลงดินไปได้เกือบยี่สิบวันแล้วครับปรากฏว่าต้นเขาค่อนข้างโทรมครับเขา คืออย่างที่ผมอธิบายฟังว่ากำลังใจในการทำงานมันไม่มี ผมก็เริ่ม โดยการแนะนำปุ๋ยครับ ฉีดยาอะไรครับ แนะนำเข้าไปครับแล้วก็นำปุ๋ยนำยามาให้ให้น้องเขาเลยครับหนึ่งชุด เอาฉีดตัวนี้ไปฉีดให้เฮียแล้วกัน ได้ไม่ได้ยังไงนะถึงเวลาเฮียมารับ ราคาดีไม่ดีเดี๋ยวเฮียมารับเองไม่ต้องกลัว เขาก็เอาถ้าเฮียสู้ต่อผมก็จะเอาด้วยนะ ผมก็เริ่มจากเริ่มต้นนะครับ ก็ที่ผมบอกแนะนำไปครับ ต้นน้องเขาโทรมมากครับณเวลานั้น ผมก็เริ่มต้นเลยนับหนึ่งเลยครับ ให้เขาฉีดเพียวหนึ่งครับ ฉีดเพียวหนึ่งพร้อมกับ แคลเซียมโบรอน นี่คือตัวสำคัญของชุดเริ่มต้นของ ของดาวเรืองเลยนะครับ ปรากฏว่าก็เริ่มฟื้นฟูมาได้ ค่อนข้างดี ทีนี้พอมาถึงช่วงออกดอกแล้วนะครับ เห็นนะครับ เห็นดอกเราไหมครับ นี่ขนาดว่าช่วงแรกที่เขาไม่ได้บำรุงรักษาอะไรเลยนะครับ อันนี้คือดาวเรืองที่ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ ยังไม่ได้ตัดแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ พรุ่งนี้ผมจะตัดดาวเรืองเข้าตลาดเป็นมีดแรกนะครับ สวนดาวเรืองเกษตรล่ำซำยังไม่ได้ตัดดาวเรืองเลยนะครับ ถ้าเป็นมีดสามมีดสี่นี่ดอกมันจะแน่นกว่านี้อีกครับ นี่ขนาดต้นที่ไม่ได้ดูแลรักษาได้ดีเท่าที่ควรนะครับ ท่านเห็นไหมครับ บางเนื้อที่มันแหว่งแหว่ง มีการต้นตายมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับ เนี่ยครับก็เกิดจากการดูแลรักษาที่ไม่ดี อีกอย่างครับ ช่วงที่ปลูกดาวเรืองยากที่สุดของหนึ่งปีนะครับ ผมบอกเลยว่า เป็นช่วงเดือนมกราคม แล้วออกดอกเดือนมีนาคม เพราะอะไรล่ะครับผม เพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ย บางฤดูกาลบางปีเนี่ยอากาศเขาจะเย็นมาก ซึ่งมาตรงกับปีนี้พอดี ซึ่งอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ เดือนมีนาคมนี่อำเภอปากช่องนี่ครับ อุณหภูมิลดลงเหลือเพียงแค่ สี่ห้า องศาเลยนะครับ ช่วงเวลานั้น ที่ผมเคยมาทำรีวิวก่อนๆหน้านี้ คือหนาวมาก พอเราไปปลูกช่วงฤดูหนาวครับ ต้นเขาก็จะค่อนข้างเตี้ยครับ ต้นเขาค่อนข้างเตี้ยแล้วค่อนข้างเล็ก พอตอนที่เขาออกดอกกลับมาเป็นเดือนมีนาคมครับ ต้นนี้ครับปลูกประมาณวันที่ ยี่สิบ มกรา มาถึงตอนนี้ก็ได้อายุ หกสิบ วันพอดีครับ เขาเริ่มออกดอก ช่วงนั้นก็เป็นช่วง อากาศก็เริ่มผ่อนคลายมาหน่อยนะ แต่ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูหนาวอยู่ แต่พอตอนเขาออกดอกกลับมาเป็นช่วงฤดูร้อน ซึ่งอากาศวันนี้ครับ สามสิบเก้า องศาครับ ร้อนมาก ที่เห็นผมใส่หมวกนี่ไม่ใช่แล้วครับ เพราะว่าร้อนมากๆเลยครับ ตอนที่ผมมาเดินกลางวันนี่มันร้อนมาก ก็เลยขอหมวกมาใส่หน่อย ปรากฏว่า พอเข้ามาออกดอกเดือนเมษาครับ ทำให้ดอกเขาจะไม่ค่อยใหญ่ หลายๆท่านนะครับ ทั้งโทรศัพท์หาผมนะครับ ทั้งไลน์หาผมว่าเฮียทำไมดอกช่วงนี้มันไม่ค่อยใหญ่ คือไม่ต้องแปลกใจครับ เป็นฤดูกาลของเขาครับ การเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลครับ จากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนเนี่ย ต้นเนี่ยมันปรับสภาพไม่ค่อยได้ ส่วนมากนะครับ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ของประเทศไทยเราเลยนะครับ ตอนนี้ครับ ใครปลูกดาวเรืองเนี่ย จะไม่ค่อยได้ดอกจัมโบ้เลย ไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์ใดๆทั้งสิ้นครับ เกี่ยวกับฤดูกาลของเขานี่แหละครับ แต่ถ้าท่านปลูกณเวลานี้แล้วก็ไปออกอีกช่วงหนึ่ง อันนั้นดอกใหญ่แน่นอนครับ เพราะว่าบางทีจะมีฝนมาช่วยเขาด้วยครับ ยิ่งจะทำให้ดอกเขาใหญ่ อันนี้คือเกษตรล่ำซำที่ได้รับการดูแลค่อนข้างน้อยครับ แต่ผมบอกเลยว่าดอกเราก็ยังอยู่ในคุณภาพที่ อาจจะไม่ถึงกับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากครับ แต่ถามว่า ดอกกลมไหมสวยไหม มันเป็นสายพันธุ์ครับ อันนี้ ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีมาก แต่สายพันธุ์ของเรานี่ถือว่าใช้ได้ ดอกเขาก็เลยยังกลมครับ เนี่ยครับ ดูความกลมของดอกครับ และสิ่งที่ผมภูมิใจครับผลิตภัณฑ์ที่ผมให้ไปก็ตัวแคลเซียมโบรอนตัวนี้ครับทำให้ดาวเรืองของเรานะครับเรื่องตูดแตกนี่ไม่เคยเจอเลยครับผมถ่ายทำกี่สวนกี่สวนครับ ถ้าเป็นของเกษตรล่ำซำนี่จะไม่มีคำว่าตูดแตกเด็ดขาดครับจะไม่มีเลยครับ ดอกเราจะกลมแน่นครับ แต่ที่จัมโบ้บิ๊กบิ๊กมันไม่ค่อยมีครับแต่ถามว่ามีไหมมีครับแต่ผมว่าน่าจะได้สักประมาณครับ ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูจากฝั่งนู้นก็น่าจะเป็นยี่สิบห้าดอกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูให้ใกล้ๆนี่ครับบริเวณนี้ก็จะได้ยี่สิบห้าดอกอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยิบโบยี่สิบห้าดอกได้ ปรากฏว่า พอเราได้ส่งเสริมให้เขาเริ่มจะฟื้นฟูตัวเองครับ เอาละครับ สิ่งที่ผมบอกเลยว่า ครั้งแรกที่เราลงมือปลูกเราต้องการอะไรครับเราต้องการผลผลิตของดอกดาวเรืองครับให้มันเห็น ว่ามันสวยครับ สุดท้ายราคามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้วาสนาเป็นคนเป็นคนตัดสินเราเองเพราะฉะนั้นการทำดาวเรืองครับ ท่านไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยครับเราลงดาวเรืองปุ๊บเนี่ยครับผมแนะนำว่าต้องดูแลเขาตั้งแต่วันแรกที่เราลงไปเลยนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องราคาเรื่องอะไรทั้งทั้งหลายแหล่เลยครับ พอไปฟังราคานี่ทำให้กำลังใจมันหมดถ้าสวนนี้ครับถ้าผมไม่มาดูเนี่ย เขาอาจจะโละเลยครับเขาอาจจะยอมเสียค่าเมล็ดพันธุ์แล้วเขาไม่เอาเลย เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเขาก็มี อาชีพที่ยังมีปลูกพริกปลูกมะเขือผมบอกว่าน้องจะปลูกอะไรก็ตามครับในช่วงโควิดนี้ราคามันตกต่ำทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามุ่งมั่นมาทางนี้แล้วเราก็ต้องเอาตรงนี้ครับ ผลปรากฏว่าวันนี้ครับ ดาวเรืองก็กลับราคาพลิกขึ้นมาครับ ตอนนี้ดาวจัมโบ้ในตลาดนะครับคือมันขาดตลาดอยู่แล้วครับแต่ถามว่าสวนน้องนั้นมันไม่ค่อยได้จัมโบ้มันจะ มันรายได้มันจะดีไหมอย่างน้อยครับเขาก็ยังมีดอก ไซส์รองจัมโบ้ซึ่งราคาก็ไม่ได้ไม่ได้แย่นะครับตอนนี้ มีหลายคนครับโทรถามผมว่าเอ๊ะทำไมของหนูได้ราคาไม่ดี คือเรื่องราคาเนี่ยบางทีผมจะบอกว่า ดอกของท่านเนี่ยหลายคนก็ โมแต่บอกว่าตัวเองเป็นจัมโบ้มั่งตัวเองสวยมั่งอะไรเงี้ยแต่ พอส่งให้ผมดูจริงๆเนี่ยคือมันไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องราคาเนี่ย ผมอยากบอกว่าต้องไปตกลงกับผู้ที่เขารับเราเองแล้วเราดูรู้ว่าของเราสวยจริงหรือเปล่าถ้าของเรามั่นใจของเราสวยจริงถ้าเขายังให้ราคาที่ มันค่อนข้างจะน้อยเกินไปก็ ลองโทรศัพท์ถามเขาแล้วขอเขาขึ้นอีกหน่อยดูซิมันจะเป็นยังไงแต่ที่ผ่านมาเขาขายไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมรับเออ ส่วนนี้เขาขายไม่ได้แต่ว่าเขาช่วยเหลือเรามาหรือเปล่า อันนี้ก็ ต้องต้องคุยกันครับว่าที่ราคาเขาไม่ได้ดีเนี่ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ได้เลยเขาตกต่ำจริงๆแต่ถ้าสมมุติว่าสวนเนี่ยกำลังเพิ่งจะออกดอกนี่ครับเป็นดอกแรกเลย อันนี้ผมบอกกันเลยว่าน้องเขาต้องได้ราคาต้องพอได้ครับ อย่างยี่สิบห้าดอกตอนนี้ครับที่ตลาดเนี่ยผมบอกบอกนะตอนนี้เลยครับวันนี้คือวันที่ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ดอกไซส์จัมโบ้ที่ตลาดผมเนี่ยขายดอกละบาทแล้วครับณเวลานี้ครับแต่เราจะลงสวนราคาเท่าไหร่นี้ก็อยู่ที่เราตกลงกับทางทางสวนเองว่าเอ้ย ราคานี้เรายอมรับได้ไหมแต่อย่าลืมครับดอกเราต้องสวยนะครับดอกต้องกลมนะครับดอกต้องแน่นต้องไม่มีหนอนนะครับ ไม่เป็นโรคเชื้อรานะครับบางคนนี่ดาวเป็นเชื้อราแต่ยังบอกว่าตัวเองดาวสวยเนี่ยมันไม่ใช่ครับคือความสวยนี่ เราต้องรู้ตัวเองว่าเราสวยจริงหรือเปล่าถ้าเราสวยจริงมั่นใจว่าดาวเราสวยนี่เสนอราคาเขาเลย เราก็น่าจะทำตามนั้นไปเอาละครับ พอมาถึงช่วงออกดอกเนี่ยอย่างงวดที่ผ่านมาผมก็ได้จัดโปรโมชั่นชุดออกดอกไปนะครับก็ ก็มีตัวนี้ครับที่ผม นำเสนอมาตลอดนะครับชุดออกดอกตอนนี้ผมแนะนำให้ฉีดตัวนี้เลยครับ บูมฟอร่าครับ แคลเซียมโบรอน เพียวครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นฤดูร้อนเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าฤดูร้อนแต่มีฝนโปรยๆ ให้ใช้ตัวนี้ช่วยด้วยครับตัวนี้เป็นยาบำรุงพืชนะครับแต่เขามีสรรพคุณ แก้หนอนชอนใบในตัวด้วยครับเขาเป็นโฮเขาเป็นปุ๋ยน้ำนะครับตัวนี้สูตรสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ ศูนย์ สาม สามสิบ สิบแปดนะครับสูตรเขาเนี่ยคือตัวสามสิบอยู่กลางตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงต้นค่อนข้างดีนะครับบำรุงใบให้เขียวนะครับ ถ้ามีหนอนชอนใบนี่เอาตัวนี้ครับ เนี่ยครับชุดนี้ครับผมจัดโปรโมชั่นราคาก็ประหยัดมากเลยครับ ชุดนี้ครับ สองพัน บาทเองจากราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ผมจัดเป็นโปรโมชั่นชุดออกดอกเลยนะครับ แล้วอีกประการหนึ่งครับสำหรับฤดูร้อนเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยโรคที่ อันดับหนึ่งเลยครับที่ทุกสวนนี่ผมบอกกันเลยว่าต้องเจอเพราะฉะนั้น ฉีดป้องกันไว้มั่งก็ดีครับ เพี้ยไฟครับ ผมแนะนำให้ฉีดโปรวาโดนะครับ ถ้าท่านยังไม่ไม่เจอเลยนะครับที่สวนนี่ท่านยังไม่เจอเพี้ยไฟใบยังไม่หงิก ใบยังไม่มีรอยผุพองนะครับ ในหนึ่งกล่องนี้เขาจะมีทั้งหมดสิบซองนะครับ แบ่งครึ่งซองนะครับ ใส่น้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดเป็นการป้องกันเขาไว้ก่อนนะครับ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็จะดี ถ้าท่านเป็นเพี้ยไฟแล้วเนี่ยเวลาปราบมันปราบยากแล้วก็จะเปลืองยาด้วยถ้าท่านเป็นแล้วนะครับใบหงิกเข้าหากันแบบสุดๆเลย จำเป็นต้องใช้หนึ่งซองเลยนะครับ แต่อีกประการหนึ่งนะครับวิธีการผสมยาต่างๆนะครับที่ผมได้นำเสนอเนี่ย มีหลายท่านนะเกษตรกรบางคนนะครับ เอาถังยามานะครับ ฉีกซองแล้วก็เทใส่ถังยาเลยอันนี้คือวิธีที่ผิดแม้แต่ยาน้ำก็เหมือนกันนะครับ กรอกใส่ฝาแล้วก็เทใส่ เข้าไปในถังฉีดยาเลยอันนี้คือวิธีที่ผิดนะครับ วิธีที่ถูกต้องก็คือท่านต้องหาขวด อาจจะเป็นขวดโค้กหรือขวดน้ำเปล่าก็ได้ครับ ขวดน้ำเปล่านี่ครับที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี่ครับ ฉีกซองใส่เข้าไปในขวดน้ำเปล่าครับเทน้ำเข้าไปสักครึ่งหนึ่งที่ให้เขาเขย่าได้ครับเขย่าจนกระทั่งเขาละลายแล้วนะครับแล้วก็ไปเทใส่ถัง ถังยี่สิบลิตรซึ่งเป็นถังน้ำเราอันนี้ก็เหมือนกันครับทุกอย่างครับ เวลาท่านจะผสมนี่ผสมใส่ขวดเปล่าข้างนอกก่อนนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับซึ่งบางคนก็บอกว่าไอ้เฮียจะมาสอนเหรอเคล็ดลับพวกนี้แต่ผมบอกอย่างว่าหลายคนครับ ไม่ได้ทำแบบนี้ครับ คือทำง่ายๆ กรอกใส่ฝาก็เทใส่ ถังฉีดเลยอันนี้ มันผมว่ามันผิดวิธีคือถังฉีดเราแล้วแล้วท่านมาจับเขย่าเขย่าเขย่าอย่างนี้ผมว่ามัน มันอาจจะได้ครับแต่ผมดูแล้วมันไม่ถูกต้องขอให้ท่านนะครับผสมอยู่ด้านนอกไม่ว่าจะเป็นยาน้ำยาผงนะครับ อะไรก็ตามแต่นะครับ ให้ผสมอยู่ด้านนอก แล้วค่อยใส่เข้าไปในถังยี่สิบลิตรของเราหรือท่านรู้อยู่แล้วแล้วครับว่า สวนท่านเนี่ยครับ ใช้ทั้งหมดกี่ถังใช้ทั้งหมด น้ำทั้งหมดกี่ลิตรถ้าสมมติว่าใช้ทั้งหมด ต้องสิบเป้ถึงถึงถึงจะฉีดหมดท่านผสมรวดเดียวไปเลยครับ โคลนข้างนอกเลยครับหาถังสองร้อยลิตรมาถังหนึ่งครับผสมอยู่ด้านนอกเลยครับ ให้มันเท่ากันตัวยามันจะเสมอกันหมดทั้งแปลง ถ้าท่านผสมทีละถังนี่บางทีตัวยามันไม่ไม่เท่ากัน ท่านผสมข้างนอกครับทีละสองร้อยลิตรเลย ฉีดทีเดียวครับสิบเป้ เออท่านบอกว่าท่านใช้แค่ร้อยลิตรท่านก็ผสมร้อยลิตรไปเลยห้าเป้ไปเลยครับ อยู่ที่ว่าเราปลูกมากปลูกน้อย เราลองฉีดเราจะรู้ว่าเราใช้ครั้งแรกที่เราก็รู้แล้วครับว่าเราฉีดยาทั้งหมดที่แปลงเราเนี่ย เราใช้ทั้งหมด กี่เป้ที่เราฉีดอยู่เนี่ยครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ อาจบางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยเฮียเคล็ดลับนี่ผมรู้อยู่แล้วแต่บางท่านครับผมบอกเลยว่ามีบางคนนะไม่ไม่ทราบจริงๆ อันนี้ผมเห็นมากับตาตัวเองครับหลายส่วนเลยว่า แล้วก็คนที่คอมเมนต์ถามผมมาครับ อย่างโปรวาโดเนี่ยเขาเป็นผงครับเฮียแล้วมันจะละลายยังไงอันนี้ครับคือแสดงว่าเขาไม่รู้เคล็ดลับ แค่เขาถามผมมาแค่นี้แสดงว่าเขาไม่รู้เคล็ดลับแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับ แมงหวี่ขาวก็จะค่อนข้างระบาดมากนะครับแมงหวี่ขาวเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ครับ อีมาเดอร์ ตัวนี้เป็นตัว ปราบแมลง ปีกที่มีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ค่อนข้างเล็กแต่เขามีจำนวนมาก พวกแมลงพวกนี้ปราบก็ยากเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะเอาอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นหนอนนะครับผมแนะนำเป็นพีวาทอน ถ้าทั้งหนอนทั้งแมงหวี่ขาวนะท่านใช้คู่กันอย่างนี้ครับผมรับรองเลยว่าตายเรียบครับ อันนี้คือตายเรียบแน่ๆครับถ้าไม่ตายท่านโทรหาผมเลยครับ แมงหวี่ขาวกับหนอนนะครับตัวนี้ครับปราบ ใช้คู่กันนะครับปราบสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ พอมาถึง ช่วงเวลานี้ครับพอราคามันเริ่มได้ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่าการบำรุงรักษาต้นของเราการฉีดยาครับ สามวันห้าวันท่านฉีดครั้งเลยครั้งหนึ่งเพราะว่าอากาศเขาค่อนข้างร้อนจัดอีกอย่างหนึ่งครับยาเวลาฉีดเนี่ยผมแนะนำให้ฉีดตอนตอนเย็นดีกว่าครับยิ่งอากาศร้อนอย่างนี้นะครับท่านไปฉีดยาตอนเช้าตอนกลางวันนี่โอ้โห หลายคนนะครับฉีดยาไปเนี่ย ดอกหน้านี่ครับเป็นกลีบไหม้สีดำๆล่อไปหมด นั่นก็เกิดจาก ตัวยาที่เราฉีดนะมีความเข้มข้นนะครับพอฉีดไปปุ๊บเนี่ย เขาไปกัดดอกให้ดอกมันเป็นกลีบดำแต่บางคนคิดว่าเขาเป็นโรคโทรหาผมว่า เนี่ยมันเป็นโรคอะไรจริงๆแล้วคือเขาไม่ได้เป็นโรคเขาโดนยาที่ท่านฉีดนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นการฉีดยานะครับผมแนะนำว่าให้ฉีดตอนเย็นครับ บ้านเรานี่ครับประมาณบ่ายสี่โมง ก็สามารถ อย่างหนึ่งหมื่นต้นเนี่ยครับที่ผมทำอยู่เนี่ย ให้คนงานฉีดสองคนนะครับ ก็ประมาณสองชั่วโมงก็เสร็จเพราะฉะนั้นเราเริ่มฉีดสักบ่ายสี่โมงครับหกโมงเย็นเขาจะฉีดฉีดเขาจะเสร็จเนี่ยครับตอนนี้ กำลังหกโมงเย็นแล้วครับแต่ว่า ฟ้าก็ยังไม่ได้มืดอะไรเลยแสดงว่าเรายังสามารถทำงานได้อีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ฉีดให้มันอากาศโพเพครับยิ่งดีครับประสิทธิภาพยานี่เขาจะซึมถ้าเราฉีดกลางวันนี่อย่างน้อยก็คือยามันก็จะระเหยไปกับความร้อน อันนี้ผมจะขอเดินสำรวจแปลงไปเรื่อยๆนะครับ การปลูกดาวเรืองนะครับพืชล้มลุกเนี่ย ข้อสำคัญคือเราพยายามเดินสำรวจแปลงครับเดินเดินสำรวจให้บ่อยๆครับ แล้วตอนนี้ครับดอกเขาติดเนี่ยผมจะใส่ปุ๋ยนะครับ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับหรือว่า สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านครูใดนะครับต้องการให้ดอกมันออกดกนะครับผมก็แนะนำเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับจะเป็นสูตรเร่งรัดให้ดอกมันออกค่อนข้างดกนะครับ แต่ถ้าเป็นการบำรุงดอกไปในตัวนะเวลานี้ครับก็ใช้ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดไปนะครับจะเป็นการบำรุงดอกกระตุ้นทำให้ดอกเขาโตขึ้นกว่านี้ครับจะช่วยเขาได้เยอะๆเลย การใส่ปุ๋ยก็ต้องระวังนะครับ อย่าพยายามใส่ใกล้ต้นมากเกินไปครับใส่ไปถ้ากบโคนได้ก็จะยิ่งดีนะครับ การเดินสำรวจต้นบ่อยๆครับเราจะได้รู้ว่า ต้นของเรานี่มันเป็นอะไรบ้าง ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มันก็ดีไปครับถ้าเราเห็นว่าต้นไหนมันผิดปกตินะครับ ถ้าดูแล้วมันเป็นระยะลุกลามเนี่ยผมแนะนำให้ถอนเลยนะครับที่เห็นแหว่งแหว่งแหว่งเนี่ยผมก็ แนะนำน้องเขาว่าต้นไหนที่มันไม่ได้เรื่องดูแล้วมัน สะงอกสะแงะอย่าไปเสียดายครับเราเอารักษาส่วนใหญ่ไว้ครับเราถอนไปเลยครับ เพราะว่าดินบริเวณแต่ละที่มันไม่มีมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น การบำรุงรักษาถ้ามันดูแล้วมันไม่เข้าท่าเราถอนเลย โรคอีกโรคหนึ่งครับที่สำคัญของ ส่วนมากก็จะเป็นที่ภาคอีสานนะครับก็ กับภาคใต้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม โรคนี้มันจะอยู่ที่ภาคใต้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับคือโรคเหี่ยวเขียวครับ ผมพยายามจะหายาที่มันสามารถกำจัดโรคเหี่ยวเขียวได้หายขาดนี่ผมก็ยังไม่เจอนะครับเพียงแต่ว่า รักษาในระยะครอบคลุมคือว่าคุมเขาไว้ไม่ให้เขากระจายต่อไปอีกเนี่ยได้ครับแต่ถ้าเขาเป็นไปแล้วเนี่ยผมบอกกันเลยว่าแทบไม่มียารักษาเลยผมแนะนำให้ถอนอย่างเดียวครับแต่เวลาถอนแล้วเราฉีดยาตัวนั้นเข้าไปนะมันจะคุมทำให้ ไม่ลุกลามไปอีกครับยังพอยังพอหายาตัวนั้นได้ครับแต่ถ้าเป็นแล้วครับไปเหนียวเขียวแล้วเนี่ย มันไม่มียารักษาเลยครับรักษาก็เปลืองครับมันไม่คุ้มเพราะยารักษาพวกนี้มันจะค่อนข้างยาค่อนข้างแพง นะครับ ท่านผู้ใดที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมีความรู้สึกยังข้องใจ ในข้อไหนครับวิธีการเตรียมดินตั้งแต่แรกแรกแรกเลยนะครับผมได้ทำเป็น พ็อกเก็ตไว้นะครับเอาไว้อ่านแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ทำคลิปเกี่ยวกับการเตรียมดินตั้งแต่เริ่มต้นยันจบเลยนะครับเป็นวิธีการเตรียมดินล้วนๆเลยครับซึ่งผมก็เดี๋ยวจะหาโอกาสทำให้แบบว่าเนียนๆเลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นยันจบว่าเราเตรียมดินกันยังไงนะครับ เตรียมระบบน้ำกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้คลิปนี้น่าจะมีคนค่อนข้างจะหาเยอะซึ่งผม เคยทำไว้เมื่อสักประมาณหนึ่งปีหรือสองปีที่แล้วแต่ว่าตอนนั้นผมยังทำคลิปไม่เก่งนะครับก็เลยรู้สึกว่าการพูดจาหรือการลำดับข้อความต่างๆนี่มันยังไม่เข้าที่ครับผมจะพยายามจะทำใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งคือการเตรียมดินครับสองก็คือสำคัญที่สุดครับผมคือเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับถ้าท่านได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ ท่านก็จะมีส่วนที่ทำให้ดอกท่านเนี่ยดูครับ นี่ไม่ได้รับการบำรุงรักษาเท่าไหร่นะครับแต่ท่านดูครับว่าดอกเรานี่ยังสวยแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแน่นมากเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ใดครับรู้สึกว่าการเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับมันค่อนข้างยากครับ ตอนนี้ครับเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองเกษตรล่ำซำของผมนะครับ ก็มีโรงเพาะเกษตรล่ำซำมาตรฐานนะครับ ผมเพาะส่งท่านได้เลยครับต้นละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองนะครับหนึ่งถาดมีสองร้อยแปดสิบแปดต้นนะครับเพราะฉะนั้น แต่ว่าการส่งต้นกล้าเขามีค่าขนส่งเพราะนั้นท่านสั่งเยอะๆมาเลยครับค่าขนส่งมันก็จะถูกหรือถ้าท่านสั่งเป็นหมื่นต้นเนี่ยผมอาจจะส่งให้ท่านฟรีไปเลยนะครับแนะนำว่า สั่งเป็นต้นกล้ามาเลยก็ได้ครับผมเพาะให้ท่านครับต้นเรานี่พร้อมปลูกอย่างที่หน้าจอที่ผมโชว์แน่นอนนี้ครับต้นผมจะเป็นแบบนี้เลยครับคือหญ้าจะฟูรากจะฟูแบบนี้เลยครับต้นจะอวบแข็งแรงก้านแดง คือต้นเราต้องตรงเป๊ะเลยครับเพราะฉะนั้นต้นกล้าของเราเป็นต้นที่มีประสิทธิภาพ ผมการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับว่าต้นกล้าเราสวยจริงๆครับไม่สวยผมไม่ส่งครับถ้าผมส่งช้าแสดงว่าต้นกล้าผมไม่สวยผมไม่ส่งต้นกล้าของผมจะต้องสวยจริงๆครับผมถึงจะส่งการันตีจากเกษตรล่ำซำเลยครับว่าต้นกล้าเราสวยจริงๆครับ ตอนนี้ถ้าเป็นฤดูร้อนนะครับผมแนะนำเป็นสีทองส้มกับเหลืองไข่ซึ่งแปลงที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้ครับเป็นแปลงเหลืองไข่ทั้งหมดนะครับหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นต้นนี่คือเหลืองไข่หมดเลย เพราะฉะนั้นการปลูกดาวเรืองครับปลูกให้มันสม่ำเสมอครับการเตรียมดินที่ดี ได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีหรือต้นกล้าที่ดีสามก็คือการดูแลรักษาตั้งแต่วันที่เราลงดินเขาครับ ฉีดยาใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนดูแลคุมหนอนอย่างไรนะครับ นี่ครับคือทำให้เราจะประสบความสำเร็จ กับการปลูกดาวเรืองได้ครับชอบคลิปนี้ครับ ขอความกรุณาครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ นิ้วโป้ที่ท่านเห็นอยู่ด้านล่างนะครับอย่างเงี้ยครับ ช่วยกรุณากดให้ผมด้วยครับปุ่มสีแดงๆที่เป็นกลุ่มติดตามนะครับ กดไปครับถ้าเป็นกลุ่มสีเทาแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับแสดงว่าท่านได้กดไปแล้วนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าคลิปหน้าผมได้ลงคลิปวันไหน จะได้มารับฟังกัน มีอะไรที่ข้องใจครับ คอมเมนต์อยู่ด้านล่างครับผมจะพยายามเข้าไปตอบนะครับ หรือติดต่อผมได้ตรงนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ผมขึ้นไว้ในด้านล่างอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ผมอภิวัฒน์ ยินดีรับทุกปัญหาของผู้ปลูกดาวเรืองทั่วประเทศไทยเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ